เหมือนเดิมตลอดเลยวะไปประวันประวันประวานประวันประวันประวานประวันปรวันประวันปวันประวันประวันปวัน สงีรอาสูงสูงไปูีชอบจับได้เฉพาะโน้ตสูงผวาวาันเลยสวยแล้วชอบเสียงอย่างงี้วที่มใช้โทนนี้แล้วแลกาไม่ถึงแลเหนื่